ก็สวัสดีนะครับชาวเกษตรทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมทองพันชั่งการไฟฟ้านะครับอ่าวันนี้ก็มาทดสอบนะครับอ่าดอกสิบแปดนิ้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อ่าของลูกค้า เอส ซี จี นะครับสั่งผมประกอบนะครับดอกตัวนี้ผมประกอบเองนะ อ่าก็เป็นสิบแปดนิ้วไว้สี่นิ้วสี่ชั้นนะครับตัวนี้นะครับ อ่า ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะครับสี่นิ้วสี่ชั้นผมประกอบเองนะครับดอกตัวนี้ติ๊กเกอร์ไม่แปะนะครับ ไม่มีรอยขูดไม่มีอะไรไม่ได้เอาของใครมานะครับ ของผมเองนะครับ อันนี้ก็มาทดสอบ ทดสอบการ burn ดอกนะครับเพราะดอกยังไม่ได้ใช้งานผมก็มา burn ให้ลูกค้าไปก่อนนะครับหน้ายังแข็งอยู่ ก็การทดสอบนี้ผมใส่โวลต์ไปสามสิบห้าโวลต์พอสามสิบแปดก็เริ่มเสียงผ้านะครับ ก็เลยประมาณสามสิบห้าก็แม่เหล็กเริ่มอุ่นๆนะครับอ่าส สะดือแรกเลยอุ่นนะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็เอาเฟสแปดร้อยขับ bridge mono นะครับต่อหนึ่งดอกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันได้เลยนะครับผมวางยางเพื่อให้เบสมันเป็นเหมือนแนวใส่ตู้นะ เพราะถ้าใส่ดอกมันฟังไม่รู้เรื่องนะครับ วางดอกเฉยๆมันฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อ่าก็ใช้ใช้นี่นะครับนี่ของปีเจ้าของเลยนะครับเจ้าของดอกนะครับ อ่าก็เป็นทดสอบไปก่อนนะครับ burn ดอกนะครับ โอ้ กระเทือนตก <laughs> ขออภัยด้วยขออภัยด้วย อ่าก็เป็นสิบแปดนิ้วโครงหล่อนะครับ อ่าไว้สี่นิ้วสี่ชั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อ่าก็อัดโวลต์นี่ก็อยู่ประมาณสิบ สิบห้า สิบหกโวลต์ได้นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าดอกมันไม่ได้ใส่ตู้นะก็มันก็ ดิ้นแรงเป็นธรรมดานะครับแต่เสียงมันไม่ค่อยออกครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณเบสประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงแนวตู้เสร็จดีกว่าเพราะว่าเขาสั่งตู้ผมอีกสี่ใบนะครับก็ตู้ยังไม่ได้เริ่มทำเลยก็ช่วงนี้ติดรั้วนะครับติดประตูประตูเหล็กนะครับบ้านทำสแตนเลสด้วยนะครับนี่นะครับประตู ก็เลยทำงานนี้ก่อนก็ยังไม่ได้ประกอบให้เขาเลยนะครับ ตัวนี้เบสนะครับ เบสอย่างเดียวนะครับ อ่าก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบ ประกอบให้ได้ ดอกราคาละ ดอกละ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นไว้ห้า อ่า สี่พัน วัตต์ อ่า สี่พัน บาทถึง ห้าพัน ห้าพัน บาทขึ้นนะครับ อัพขึ้นนะครับ อัพเริ่มต้นอยู่ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สิบแปด นิ้วไว้ห้านิ้วนะครับ สิบแปด นิ้ว สองก้อน ไว้สี่นิ้ว ราคาอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดอกนะครับ อ่า ก็ของผมก็โครงนี้เลยนี่นะครับ ของผมโครงนี้เลยแต่เป็นไว้ห้าไม่เล็กสามร้อยนะครับ อ่า ก็นั่นราคาเมื่อก่อน เมื่อก่อนผมประกอบอยู่ประมาณอยู่ หกพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ผมประกอบได้อยู่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง YouTube ทองพันชั่งการไฟฟ้า หรือว่า Facebook ทองพันชั่งการไฟฟ้าได้เลยครับ รับประกันดอกนะครับ ไม่แรงยืนดีคืนเงินครับ อ่า วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ